คุณยินดีครับรู้จักคุณอะไรฮะ
พอล
ผมอยากคุยกับคุณนะครับ
ได้เลยโอกาสหน้าเราคงได้เจอกัน
ครับผมคุณอยู่ที่ไหนฮะ
แมสซาชูเซตส์
เม็กอะไรนะฮะ
แมสซาชูเซตส์
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ตอนใต้ของอเมริกา
อ๋อ ช้าๆสิ
อเมริกาตอนใต้ตอนเหนือนี่พูดเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับ
คุณบอกอเมริกาใต้กับอเมริกาเหนือพูดไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมอยากฟังอเมริกาใต้ครับ
อเมริกาใต้หมุนเขาว่าไปไหน
อะไรฮะ
ไปไหน อเมริกาใต้ไปไหน
ครับ
ไปไหนเจ้า
ทีแรกผมคิดว่าจะคุยนานๆเราคิดว่าผมกับคุณคุยไฟนี้ไฟเดียวนะครับ
แล้วคุณคิดว่า ได้เลยครับ
อเมริกาใต้
ไปไหนเจ้า
ไปไหน
bye bye
อะไรคุณว่าอะไรนะฮะ
bye bye เขาบอกว่า bye bye
เขาบอกว่า bye bye
ถ้าเป็นอเมริกาใต้ก็ bye หนู ใช่ไหมครับ
รู้ได้ไง
ไปเถอะ
สุดยอดมากเลย
ครับผม
ปาเกียว
เอาแยะเอาแยะ เอาอีกแยะ เขาจะไปอยู่แล้วเขาจะไปอยู่แล้ว
ปักเกียวคือแมนนี่ปักเกียวหรือใช่ไหมฮะ
ใช่ คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ปักเกียวคืออะไร
ไม่รู้
ความหมายเขา อยาก bye bye
ทำดีหมดแล้วมึงไอ้พันเนี่ย
ไปเลยนะไปเลย
มาปักเกียวแค่นี้เองเนี่ย ปีเตอร์เช็ค
Go.
เย่